สยบลือไปแลกเฟลิกซ์ได้แล้ว โรมาโน่ยันหงไม่คิดจะปล่อยนูเยสไปแลกเจ้าเฟลิกซ์นะ สื่อเผยบาร์เซโลน่าเซ็งอย่างเซ็งคูตินโญ่แค่ยืมตัวเท่านั้น อะไรยังไงซาอุยังเป็นรองพรีเมียร์ลีกสองตัวเลขหกลีกทุ่มเงินซื้อแข้งนอกมากที่สุดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เผยสองแข้งเพื่อนร่วมทีมรีบย้ายห้องแทบไม่ทันหลังเป็นรูมเมทกับทางเปเป้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว หลังมีข่าวออกมาจากทางฝั่งสเปนว่า Liverpool ได้พยายามจะเอาดาร์วิน นูเญซไปแลกกับอังจูอัลฟริกปีกแอตเลติโกมาดริดในช่วงท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ไม่สำเร็จเพราะนักเตะโปรตุเกสอยากจะไปบาร์เซโลนามากกว่าทางฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูด้านซื้อขายชื่อดังยืนยันและว่าหงแดง Liverpool นั้นไม่ได้มีแผนต้องการจะปล่อยดาวยิงชาวอุรุกวัยออกจากทีมเลยสำหรับทางดาวิด นูเยสถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือเกี่ยวกับการพูดคุยเรื่องข้อตกลงแลกตัวกับทางจูอัลฟริกแต่ว่าทาง Liverpool นั้นไม่เคยต้องการให้เขาย้ายออกจากทางทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยงานนี้ทางมันชัดเจนและมากเลยนะฮะในฝั่งทาง Liverpool ซึ่งบอร์ดของสโมสรและผู้จัดการทีมก็ตัดสินใจชัดเจนที่จะเก็บเอาเขาเอาไว้ดาวินมีความสุขมากกับทาง Liverpool และเขาก็เป็นนักเตะที่ไม่มีทีมใดที่จะมาแตะต้องเขาได้ในครั้งนี้หรอกนะ เดียริโออาร์สื่อดังของสเปนรายงานข่าวเลยนะว่าบาร์เซโลนา ออกอาการเซ็งทีหลังจากที่ทางทางฟิลิปเป้คูตินโญ่ย้ายจากทางอาร์เซนวิลล่าไปเล่นกับทางอันดูฮาอิลสโมสรในกาตาร์ด้วยสัญญายืมตัวเพียงแค่เท่านั้นโดยแข้งชาวบราซิเลียนกลายเป็นส่วนเกินในทีมสิงห์ผงาดนับตั้งแต่อูไนเอมเบรีเข้ามาคุมทีมพอมีโอกาสได้ลงสนามก็ไม่อาจจะโชว์ผลงานเอาชนะใจเจ้านายได้ทำให้ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้แล้วอาการบาดเจ็บยังเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้คูตินโญ่ยิ่งถูกมองข้ามจนกระทั่งล่าสุดถูกปล่อยให้ทีมดังของกาตาร์ยืมตัวไปแล้วสื่อดังแดนกระทิงเปิดเผยได้ว่าเจ้าบุญทุ่มที่ประสบปัญหาเรื่องงานเงินมาตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาผิดหวังไม่น้อยเมื่อทางคูตินโญ่ย้ายไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวเท่านั้นทำให้ทีมไม่ได้มีส่วนแบ่งจากการค่าอาค่าตัวนักเตะในครั้งนี้ สำหรับทางบาร์เซโลนานั้นมีสิทธิ์ได้ส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามข้อตกลงในสัญญาที่ระบุเอาไว้ตอนที่ขายคูตินโญ่ให้กับทางอาร์เซนวิลล่าจำนวน สิบแปด ล้านยูโรเมื่อปีที่แล้ว ส่องตัวเลขหกลีกชั้นนำของโลกที่ใช้เงินทุ่มซื้อนักเตะจากทางนอกลีกของตนเองมาร่วมทีมมากที่สุดเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครองอันดับที่หนึ่งเหนือลีกของซาอุดิอาระเบีย โดยทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำสถิติเป็นลีกที่ทุ่มเงินนะฮะซื้อตัวนักเตะจากทางลีกนอกเข้ามาร่วมทีมมากที่สุดในโลกในตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมูลค่าที่สูงถึง หนึ่งจุดหก พันล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทจากการเปิดเผยของสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปนะฮะหรือว่าฟีฟ่าโดยช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าผ่านมานั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นเป็นอีกหนึ่งลีกชั้นนำที่มีการซื้อขายตัวนักเตะอย่างคึกคักกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะการซื้อตัวแข้งนอกจากลีกดังของตนเองซึ่งยอสโก กราดิโอปราการหลังชาวโครเอเชียกลายเป็นแข้งค่าตัวที่แพงที่สุดที่ย้ายเข้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกหลังย้ายจากทางแอร์เบซิกมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ตามมาด้วยบรัสมุสฮอยรุนที่ย้ายจากทางอาตาลันตามาอยู่กับทาง Manchester United ด้วยค่าตัวอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านปอนด์ขณะที่โดมินิกโซวักไลที่ย้ายจากทางแอร์เบซิกมาอยู่กับทาง Liverpool ตามมาเป็นอันดับที่สามด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้ ทางนี้ตัวเลข หนึ่งจุดหก พันล้านปอนด์ที่บรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกทุ่มซื้อนักเตะเข้ามานั้นยังไม่รวมแข้งค่าตัวแพงที่ย้ายทีมภายในประเทศอย่างมอยเซส กาเซโดที่ย้ายจากทางไบรตันมาอยู่กับทาง chelsea ด้วยราคา หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์และเดแคนไรท์ที่ย้ายจากทางเวสต์แฮมมาอยู่อาร์เซนอลด้วยค่าตัวจำนวน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ขณะที่ลีกของประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นมีสถิติตามมาเป็นอันดับที่สองจำนวน เจ็ดร้อยหนึ่ง ล้านปอนด์เหนืออีก สี่ นะฮะในลีกใหญ่ของยุโรปทั้งลีกเอิงฝรั่งเศสบุนเดสลีกากันโชเซเรียอาและก็ลาลิกาสเปนที่ติดโผอันดับสุดท้ายในครั้งนี้ สำหรับทางลีกของซาอุดิอาระเบียถือเป็นลีกที่นำเข้าผู้เล่นต่างแดนนับไม่ถ้วนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยหลายดีลใหญ่ๆอาทิเช่นเนย์ม่าร์ โรเบนเนเวช ฟาบินโญ จอร์แดนฮานเดอร์สัน และก็ซาดิโอมาเน่เป็นต้นนะซึ่ง top six อันดับลีกทุ่มเงินซื้อแข้งนอกมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้อันดับที่หนึ่งก็ได้แก่พรีเมียร์ลีก หนึ่งจุดหก พันล้านปอนด์อันดับสองได้แก่ซาอุดิโปรลีก เจ็ดร้อยหนึ่ง ล้านปอนด์อันดับสามคือลีกเอิงฝรั่งเศส หกร้อยแปดสิบเก้า ล้านปอนด์อันดับสี่บุนเดสลีกา หกร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์อันดับห้ากันโชเซเรียอา ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์อันดับที่หกเป็นลาลิกาสเปน สามร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในครั้งนี้ เพื่อนร่วมทีมสองคนของนิโคล่าเปเป้อดีตแนวรุกอาร์เซนอลที่เพิ่งย้ายไปค้าแข้งในตุรกีเปิดเผยนะว่าพวกเขานั้นต้องย้ายห้องหนีแทบไม่ทันนะฮะหลังกลายเป็นรูมเมทของแข้งรายนี้ซะอย่างนั้น โดยกันนี้ที่สุดแล้วนิโคล่าเปเป้ก็ย้ายออกจากทางอาร์เซนอลได้สำเร็จ หลังจากที่ต้องเจอกับช่วงเวลาอันมืดมนสำหรับแข้งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเจ้าของสถิติในการเซ็นสัญญา โดยเดอะกันเนอร์คว้าตัวนักเตะชาวไอวอรี่โคสต์มาร่วมทีมในปี สองพันสิบเก้า ด้วยราคา เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์หลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับทางเรล Liverpool เป็นหนึ่งในสโมสรที่กระตือรือร้นอยากได้ตัวแข้งรายนี้ แต่เป็นยอดทีมแห่งลอนดอนเหนือที่ทุ่มเงินคว้าตัวปีกรายนี้ครั้งนั้นแล้วเขาก็ไม่เคยทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอ แต่ก่อนหน้านี้เปเป้ก็ถูกส่งให้ทีมอื่นยืมตัว โดยที่อาร์เซนอลต้องการที่จะโละเขาออกจากทางทีมไป ที่สุดแล้วพวกเขาก็ประสบกับความขาดทุนครั้งใหญ่ เมื่อนักเตะรายนี้ย้ายไปร่วมทีมแทรบซอนสเปอร์แห่งลีกตุรกีแบบฟรีๆทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมปืนใหญ่ของพวกเขาที่ระบายความคับข้องใจต่อเขา แต่เป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาในไอวอรี่โคสต์เปเป้ติดทีมชาติไปแล้วมากถึง สามสิบเจ็ด นัด ยิงไป สิบ ประตู และแต่ละนักเตะอย่างทางบิฟิซาฮาและก็ชาโปรมงกาบรูที่พยายามอย่างเต็มที่ในการหลีกเลี่ยงเขาตอนทำหน้าที่ในนามทีมชาติผู้เล่นทั้งสองคนอยู่ห้องเดียวกันกับนักเตะในวัย ยี่สิบแปด ปี แต่เพราะการกรนของเขาที่เยอะจนเกินจะรับไหวทำให้เพื่อนทั้งสองคนนั้นต้องร้องขอการเปลี่ยนห้องทันที โดยซาฮาได้เผยใน รายการพอดแคสต์ On the Judy เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะว่าให้ตายสิ นิโคล่าเปเป้ นิโคล่าเปเป้คนนี้ ผมขอออกจากห้องก็แล้วกัน ผมขอออกจากห้องเขาเพราะเสียงเขาเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย มันบ้าบอมาก มันบ้าไปแล้ว ผมนี่แทบจะทนไม่ไหวแล้ว พวกเขาให้ผมย้ายห้องแล้วก็ไปแชร์ห้องกับทางการู ซาโลมง อ่า การู แล้วก็เขาก็แบบว่าฉันรู้ว่าฉันย้ายตนเองออกมาเลยดีกว่า เพื่อนร่วมทีมคนต่อไปของเปเป้ในตุรกีซุปเปอร์ลีกหวังว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น เนื่องจากพวกเขาต้องการท้าชิงอีกครั้ง สองฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นแชมเปี้ยน และการได้อดีตแข้งอาร์เซนอลเข้ามาเนี่ยจะช่วยให้พวกเขามีโอกาสในการคว้าแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัย ผมมาที่นี่เพื่อจะเป็นแชมป์และก็ประสบความสำเร็จ นักเตะชาวไอวอรี่โคสต์ซึ่งจะร่วมทีมกับทางเทรเซเก้อดีตแข้งแคสตันวิลล่าเดี๋ยวเขาได้กล่าวความจริงแล้ว ข้อตกลงกับอาร์เซนอลของเขาซึ่งมีมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ยังเหลืออีกตั้งหนึ่งปี แต่ผู้เล่นและสโมสรต่างยินยอมพร้อมใจจะยกเลิกสัญญากันโดยฤดูกาลที่แล้วเปเป้ก็ย้ายไปค้าแข้งกับทางนิชในลีกเอิงฝรั่งเศสแบบยืมตัวแต่ไม่สามารถคืนฟอร์มที่เขาเคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ในลีกสูงสุดของแดนน้ำหอมได้ และตัวเลือกในแนวรุกของอาร์เซนอลตอนนี้ก็มีล้นทีมทำให้ตัวเขามองไม่เห็นหนทางที่จะกลับเข้าสู่ สิบเอ็ด ตัวจริง โดยที่มิเกลอาร์เตต้ากระตือรือร้นที่จะโลกเขาออกจากทีมไปในนักเตะวัย สิบแปด ปีรายนี้ได้อำลาอาร์เซนอลหลังจากที่ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง นัดยิงไปทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ประตู และก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อปี สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษทำสถิติเป็นลีกที่ทุ่มเงินซื้อนักเตะจากลีกนอกอ่าเข้ามาร่วมทีมมากที่สุดในโลกของตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยมูลค่าที่สูงถึง หนึ่งจุดหก พันล้านปอนด์ส่วนลีกซาอุดิอาระเบียนั้นยังมาแค่ที่สองจากการเปิดเผยของสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าโดยช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นอีกหนึ่งลีกชั้นนำที่มีการซื้อขายตัวนักเตะกันอย่างคึกคืนนะฮะโดยเฉพาะการซื้อตัวจากแข้งนอกลีกของตนเองซึ่งยอสโก กราดิโอปราการหลังชาวโครเอเชียกลายเป็นแข้งค่าตัวแพงที่สุดที่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังย้ายจากทางแอร์บาเรซิกมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ตามมาด้วยบรัสมุสฮอยลุนที่ย้ายจากทางอาตาลันตามาอยู่กับทาง Manchester United ค่าตัว หกสิบสี่ ล้านปอนด์ขณะที่โดมินิกโซบ็อกไซที่ย้ายจากทางแอร์บาเรซิกมาอยู่กับ Liverpool ตามมาเป็นอันดับที่สามด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ